รักเจ็ดปียังดีอยู่หรือไม่ รักเจ็ดปียังดีอยู่หรือไม่ สถานะล่าสุด เคนเอสเธอร์ ถูกทักนางเอกมีแฟนใหม่ หลังฝ่ายชายหนีไปต่างประเทศ ไร้รูปคู่ไร้โมเมนต์หวานปุ๊บถูกจับตาความสัมพันธ์ตลอดสำหรับคู่รักพระนางเอสเธอร์ สุปรีลีลา กับเคนภูภูมิเวลามีข่าวเมาส์คู่รักเลิกเงียบทีไร เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตามองโดนโยงเป็นประจำ ซึ่งคู่รักเอสเธอร์ เคนคบหาเป็นแฟนกันมานานกว่า เจ็ด ปี และเร็วๆนี้มีข่าวว่าฝ่ายชายเตรียมจะบินไปเรียนต่อที่ต่างประเทศอีกด้วย ล่าสุดได้เจอาสาวะเอสอเธอก็ไม่พลาดถามอัปเดต เรื่องความรักตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราว่ามองไปถึงงอประเด็นคลิปหยอกล้อกันล่าสุด เอสเธอร์บอกว่าเป็นคลิปแกล้งกันขำๆ ซึ่งคลิปนี้มีคนเข้ามาแซวเยอะมากแฟนใหม่หรอ เนื้องอจากอฝ่ายยอชายอปะละอยอตะวะเซ เอาไว้ผมยาวไว้หนวดยอมรับว่าลุคนี้ฝ่ายชายดูแปลกตา แต่ส่วนตัวชอบแบบลุคเรียบร้อยสะอาดตามากกว่า เรื่องความรักก็ปกติกันมาเรื่อยๆอยู่แล้ว ถ้ามีจังหวะมันก็ได้ลง ยันไม่ใช่ลงคลิปสยบข่าวเลิกแค่อยากทำอะไรสนุกสนุกและมานอได้แก่ละงอดอวยอความอที่เราไม่ขายอได้แก่ละงอแบบบอนิสัตกอเท่าไรพอตอนแกล้ง ก็แอบกลัวเขาเจ็บเหมือนกัน แถมเร็วๆนี้ฝ่ายชายเตรียมบินเรียนต่อเดือนกันยายนนี้อยู่ยาวสามเดือน และเป็นรอบที่สองแล้ว มองว่าถ้าเขาไปแล้ว ได้พัฒนาตัวเองก็ยินดีจากอที่ไปเปริยอนอมาระอบอแรกออีกอฝ่ายยอดูเป็นนอผู้ใหญ่ ขึ้นนอชวยอหรืออัตวะเองอได้ ดี เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารัก และคงไม่มีใครอยากให้ทั้งสอง ต้องเลิกรากันเป็นแน่นอนครับ เพราะด้วยเคมีที่เข้ากัน แถมยังดูรักกันสุด หลายคนคงอยากเห็นทั้งสองจูงมือกันเข้างานวิวาห์กันมากกว่าเอาใจลุ้น ให้ทั้งสองมีข่าวดีกันเร็วๆด้วยค่ะ